เศรษฐกิจไทยในปี 2568 ยังคงเผชิญกับแรงกดดันรอบด้านจนทำให้ทาง KKP Research นะครับต้องปรับลดการประมาณการการเติบโตของ GDP ลดเหลือเพียง 1.6% จาก 1.7% โดยมองว่าแม้ว่าเศรษฐกิจโลกจะมีทิศทางที่ดีขึ้นจากการคลี่คลายของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน แต่เศรษฐกิจของประเทศไทยนั้นกลับไม่ได้รับประโยชน์มากนัก เนื่องจากมีปัจจัยลบภายในประเทศที่ฉุดรั้งการเติบโตทั้งการบริโภคในประเทศที่ยังอ่อนแรง สินเชื่อที่หดตัวอุตสาหกรรมที่ฟื้นแต่ระยะสั้นรวมถึงจำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญทำให้ภาพรวมของเศรษฐกิจในครึ่งปีหลังเสี่ยงที่จะเข้าสู่ภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจหรือการหดตัวของเศรษฐกิจ 2 ไตรมาสที่ติดต่อเนื่องกัน หนึ่งในเป็นสาเหตุสำคัญนะครับก็คือการท่องเที่ยวที่แม้แต่เคยเป็นแรงขับเคลื่อนใหม่หรือขับเคลื่อนหลักของประเทศไทยกลับชะลอตัวลง โดยเฉพาะจำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่ยังกลับมาไม่ถึงครึ่งของระดับก่อนโควิด สาเหตุหลักก็คือเกิดความกังวลเรื่องความปลอดภัย ค่าเงินบาทที่แข็งเมื่อเปรียบเทียบกับเงินหยวนและการแข่งขันจากประเทศอื่นๆ เช่นญี่ปุ่น เวียดนาม รวมถึงการที่ไทยยังไม่สามารถสร้างแรงจูงใจใหม่ๆ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านของอุตสาหกรรมนั้นยังมีการมองว่าการส่งออกที่เร่งตัวในช่วงต้นปีไม่ได้แปลว่าภาคการผลิตจะดีขึ้นในระยะยาวเนื่องจากสินค้าบางประเภทถูกส่งออกจากสต็อกเดิม ไม่ได้เกิดจากการผลิตสินค้าใหม่ขณะที่สินค้าบางกลุ่มเป็นเพียงสินค้าที่นำเข้ามาแล้วส่งออกไปยังไม่สามารถมีผลบวกต่อเศรษฐกิจไทยอย่างแท้จริงทำให้ภาคการผลิตมีโอกาสที่จะชะลอตัวลงอีกในครึ่งปีหลัง ส่วนด้านการบริโภคที่ไม่น่ากระเตื้องเนื่องจากสินเชื่อในกลุ่มธุรกิจและครัวเรือนยังหดตัวอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะสินเชื่อเช่าซื้อและอสังหาริมทรัพย์ที่เจอแรงกดดันจากภาระหนี้และหนี้เสียที่เพิ่มเติมขึ้นมากขึ้นทำให้ผู้บริโภคยังไม่กล้าใช้จ่ายส่งผลให้เศรษฐกิจโดยรวมยังอ่อนแอ และแรงสนับสนุนที่เคยมีในช่วงต้นปี เช่นการลงทุนภาครัฐจากฐานต่ำหรือการส่งออกเร่งก่อนการเก็บภาษีกำลังจะหมดลง ยิ่งไปกว่านั้นนะครับยังมีการเตือนถึงความไม่แน่นอนที่อาจจะทำให้เศรษฐกิจโตต่ำกว่าที่ประเมินไว้ เช่น ความไม่แน่นอนทางการเมืองที่อาจจะทำให้การผ่านงบประมาณปี 2569 ล่าช้า หากการเบิกจ่ายสะดุดก็อาจจะกระทบต่อ GDP ได้มากถึง 0.3 ถึง 0.5% ต่อปี รวมถึงความเสี่ยงจากสงครามการค้า หากสหรัฐกลับมาเก็บภาษีนำเข้ากับประเทศไทยในอัตราเดิมที่ 36% ก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจหดตัวได้ถึง 0.8% และหากสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางยืดเยื้อ จนราคาน้ำมันพุ่งก็อาจจะทำให้ไทยต้องเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อสูง ควบคู่กับเศรษฐกิจที่ไม่โตหรือที่เรียกว่า stagflation ในภาพรวมนะครับทาง KKP ก็ยังมองว่าในเมื่อการคลังมีข้อจำกัดมากขึ้นจากหนี้สาธารณะที่ใกล้ชนเพดานถึง 70% ของ GDP และดุลการค้ายังขาดดุลสูง บทบาทของธนาคารแห่งประเทศไทยจึงต้องมากขึ้นโดยคาดว่าอาจจะมีการลดดอกเบี้ย 3 ครั้งใน 12 เดือนข้างหน้า เพื่อประคองเศรษฐกิจและช่วยให้ระบบสินเชื่อไหลเวียนได้มากขึ้น แต่ทั้งหมดนี้ยังต้องพึ่งพาการประสานนโยบายหลายด้านพร้อมกันทั้งการเงินที่ผ่อนคลายการคลังที่แม่นยำและการปฏิรูปโครงสร้างเชิงลึกที่ช่วยให้ไทยแข็งแรงจากภายใน เพราะต่อให้นโยบายดีเศรษฐกิจโลกฟื้น หากฐานของเราไม่พร้อมเศรษฐกิจไทยก็อาจเติบโตช้ากว่าที่ควรจะเป็นต่อไปเรื่อยๆ